ตอนนี้ยังมั่นใจว่าเป็นการฆาตกรรม 95% เหมือนเดิมไหมครับพี่
น่ากลายเป็น98แล้ว คือพี่สงสัยหมดอะเพราะว่าโดยสมมุติฐานของพี่แล้วเนี่ยพี่จะไม่เชื่อ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ของการกระทำความผิด วันนี้ก็ไล่กล้องมาตั้งแต่ที่ ท่าน้ำที่วัดสร้อยทองปรากฏว่ากล้องเสียนะครับ ก็เลยมาเอากล้องที่ใต้สะพานพระราม 7ของ กรมทางหลวงชนบทนะครับของอะไรเนี่ย หน่วยบำรุงทางหน่วยสะพานพระราม 7เนี่ยนะฮะ ก็ได้ข้อมูลทั้งขาไปขากลับแล้วก็ตอนเรือวนหาซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนก็คงได้ข้อมูลไปตามคลิปนะครับ ซึ่งผมก็ได้ลงทาง Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ช่วยกันดูว่า ขาไปมี6คนมีพฤติกรรมยังไงขากลับมีกี่คนก็ช่วยกันนับด้วยแล้วกันเพราะว่าบางทีตาเราอาจจะ มองไม่ครบถ้วนบางคนพี่น้องประชาชนที่มีโปรแกรมดีๆก็สามารถดูดภาพไปแล้วก็ ไปปรับแสงทำให้มันชัดเจนมากขึ้นนะฮะ ผมเชื่อในศักยภาพของพนักงานสอบสวนที่เป็นประชาชนคนธรรมดานะครับ
ถึงตอนนี้ยังมั่นใจว่าเป็นการฆาตกรรม 95% เหมือนเดิมไหมครับพี่
น่ากลายจะ98แล้ว98 เพราะว่าได้เห็นพยานหลักฐานในส่วนของ ที่ปล่อยคลิปออกมาบอกว่าเป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยชัดเจนนะครับเพราะว่ามีลักษณะของเรือสปีดโบ๊ทวิ่งผ่านแล้วก็มี เหมือนน้ำหมุนมาจากด้านล่างซึ่งไม่มีลักษณะเงาของมนุษย์ที่โดดลงไป ยังไม่มีลักษณะของเงาที่เท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย กล้องวงจรปิดที่เราได้จากสะพานพระราม 7เนี่ยลักษณะของเรือวิ่งช้านะครับขากลับมาจากสะพานพระราม 8 ผ่านสะพานพระราม 7ณเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 29 นาที 32 วินาที ซึ่งถ้าจะตก หลังจากนั้นประมาณสักนาทีหรือครึ่งนาทีเนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะตกได้เพราะว่าเรือมันวิ่งช้านะฮะเรือมันวิ่งช้าผ่านสะพานพระราม 7 วิ่งช้ามาก หลังจากนั้นก็มีลักษณะของเรือในการแทบวิ่งหาหลังจากเวลาตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งณปัจจุบันก็ยังหาจุดตกไม่ได้ ชัดๆเหมือนกับจุดตกที่เทเวศนะครับ
ก็คือยังมั่นใจจุดเดิมว่าตกตรงเทเวศ
ยังมั่นใจอยู่นะครับยังมั่นใจอยู่เหมือนเดิมนะฮะคือพี่สงสัยหมดอะเพราะว่าโดยสมมติฐานของพี่แล้วเนี่ยพี่จะไม่เชื่อ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ของการกระทำความผิด พี่จะไม่เชื่อ สันนิษฐานของพี่พี่จะไม่เชื่อก่อนนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะไปเชื่อว่า เอ้ยตรงนี้ตกตรงนี้นะตรงนี้ทำร้ายตรงนี้นะหรือไม่ทำร้ายตรงนี้นะ คือเราต้องสมมติฐานไว้ก่อนว่า ในฐานะคือคนเป็นนักวิทยาศาสตร์อะ
กรณีที่หากตำรวจสรุปสำนวนออกมาว่าเป็นอุบัติเหตุพี่เต้จะยังเชื่อไหมคะ หรือจะมีข้อโต้แย้ง
ก็ต้องให้ทางคุณแม่น้องแตงโมกับทนายกฤษณะเนี่ย แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องหรือเป็นพี่ชายของน้องแตงโม นะครับก็ไปดูว่าเขาจะ ถ้าเกิดสำนวนมันไม่ชัด เกิดไม่สั่งฟ้องขึ้นมา แล้วก็เรารวบรวมพยานหลักฐานฟ้องเองได้นะครับฟ้องเองได้สืบพยานเองได้นำสืบพยานเองได้หาพยานเองได้ขอให้เป็นพยานที่น่าเชื่อถือ